ครับ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาตกปลาที่คลองสี่ครับ มาเบิ่งการปั้นเหยื่อกันครับ ครับ มื้อนี้เปลี่ยนเทคนิคอุปกรณ์ครับ ปกติแล้วผมสิมัดนะครับ ครับ มื้อนี้เปลี่ยนอุปกรณ์แบบใหม่ครับ มื้อนี้ ตะกร้อดัดเองนะครับ 2.5 นะครับ ขนาด 2.5 สายบนนี้ประมาณ 10 เซนครับ ยาว 10 เซน ส่วนด้านล่างนี่ประมาณ 3 นิ้วมือนะครับ 3 นิ้วมือ เบ็ดใส่ 0.8 ครับ นี่ครับ ชินุ 0.8 นะครับ ปกติแล้วผมสิมัดบน มัดล่างนะครับ แต่มื้อนี้ผมลองเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเทคนิคใหม่ครับ ตั้งแต่ผมลองใส่แบบนี้มาเนี่ย ผมยังบ่ได้ปลาจักตัวอยู่ มื้อนี้ผมสิมาลองใหม่ครับ นี่ครับ ลองเบิ่งว่ามันสิได้ปลาบ่ครับ ครับ ตอนนี้ปั้นเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ปั้นแบบนี้ครับ แล้วผมก็สิเก็บเบ็ดประมาณนี้ครับ นี่ครับ เอาไว้บนหนึ่งแล้วก็ล่างหนึ่งครับ เวลาเขาตีลงไปเพื่อมันจม เวลามันจมลงนี่ เม็ดโฟมสิได้บ่จม บ่จมโคลนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ รอชมกันครับ